สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็น้อง
น้ำผึ้ง
น้องน้ำผึ้งนะครับ มาซื้ออะไรเอ่ยวันนี้
มาซื้อมอนสเตอร์ไฮกับ
ตัวอะไรโชว์เพื่อนๆเลย
แจ็ค
แดคิลอร่ารุ่น Fight Camera Action นะครับ กับนี่ โพนี่ รุ่นอะไรเอ่ย Rainbow Rock กับเสื้อ นี่น้ำผึ้งได้เสื้อมาด้วยหนึ่งตัวนะครับ เขียนจดหมายมาให้พี่ด้วย นี่ ว่ามีตัวอะไรบ้าง มี Mane Six ใช่ไหม มี Mane Six หกตัว แล้วก็มี Shining Armor เคเดนแล้วก็ลูน่ากับเซเลสเทีย น่ารักมากเลย น้องเพิ่งดูโพนี่ตอนล่าสุดยัง ที่อ่า Cutie Mark Crusader อ่ะ มี Cutie Mark ขึ้นแล้วนะ จริง ไปดูแล้วเพิ่งฉายเมื่อวาน อ่า โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ